สวัสดีครับผมธงชัยบุรีรัมย์นะครับ Facebook ธงชัยบุรีรัมย์นะครับ ที่สวนธงชัยไม้พารวยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ บอนกระดาษด่างนะครับ มันกำลังจะคายน้ำนะครับ ที่เขาบอกว่ารดน้ำเยอะๆแล้ว มันจะคายน้ำนะครับ นี่นะครับ มันคายยังไงนะครับ ผมให้ดูนะครับ ตอนนี้ นะครับ เวลาประมาณอ่าตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ หรือหนึ่งทุ่มนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่บอนกระดาษนะครับ เขาจะคายน้ำนี่นะฮะ มันจะมีน้ำนะครับ ไหลออกมาจากตรงปลายใบนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือน้ำที่เราคายออกมานะครับ ผมไม่ได้ลดนะฮะ ให้ไปสังเกตดูนะครับว่า บอนที่คุณเลี้ยงอยู่นะครับ ช่วงเวลาประมาณนี้มันมีน้ำไหลออกมาตรงนี้หรือเปล่านะครับ นะฮะสังเกตดูว่านี่นะฮะ ตอนนี้เขากำลังคายน้ำอยู่นะครับ นะครับ นี่คือเกิดจากการที่ ที่ว่าเรารดน้ำแฉะเกินไปนะครับ ถ้าเจออย่างนี้ก็ให้งดน้ำก่อนนะครับ ให้งดน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวใบจะจะไหม้นะครับ เดี๋ยวใบจะไหม้นะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นน้ำที่ที่เขาคายออกมานะครับ เขามันจะไหลออกมาจากข้างบนเนี่ยฮะ ไหลออกมาตาม ตามขอบใบนะครับ บางใบก็ ถ้าเกิดว่าลักษณะใบหงายนะฮะ ถ้าเกิดว่าใบหงายเขาก็จะไหลออกด้านข้างนะครับ พอดีใบนี้มัน มันชันขึ้นตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็เลย นะครับค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็ปล่อยไปนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เจออย่างนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องรดน้ำนะครับ ก็ให้งดน้ำก่อนนะครับ ให้งดน้ำไปก่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะไหลออกมาอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ ซึ่งเวลานั้นก็ ใบมันก็จะจะช้ำนะครับ ก็จะจะไหม้นะครับ วิธีสังเกตอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้ดูตรงนี้แหละนะครับ เผื่อบางคนไม่รู้ว่าดูยังไงมันแฉะไปอะไรยังไงบางคนไม่เข้าใจให้มา เข้ามาสังเกตช่วงเวลาประมาณนี้ครับ เวลาเนี้ย หนึ่งทุ่มนี่ต้นไม้จะเริ่มนอน พอนอนแล้วเขาจะคายน้ำออกมานะครับ ถ้า ถ้าเขาอ่า แบบว่าเราเราลดแฉะนะครับ น้ำเยอะเกินไปเขาก็จะคายตรงนี้ออกมานะครับ พอเห็นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ พอดีผมพอดีฝนมันตกนะครับ วันนั้นก็ เมื่อวานนะครับ ก็เลยทำให้ น้ำค่อนข้างแฉะนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวหูช้างเหมือนกันนะครับ หูช้าง หูช้างก็ลักษณะเหมือนกันนะฮะเนี่ย ก็จะคายออกมาตรงปลายตรงขอบเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ เขาจะคายน้ำออกมา ข้างๆใบนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ นี่คือน้ำที่เขาคายออกมานะครับ ไม่ใช่ว่าน้ำที่ ที่ที่ผมลดไปนะครับ นี่คือน้ำที่เขาคายออกมานะครับ นะผมให้ดูนะครับ อ่า อย่างใบนี้ก็มีนิดนึงนะครับ เนี่ยมันจะออกข้างล่าง หูช้างนี่ไม่ค่อยแฉะมากนะครับ ก็เลยน้ำไม่ค่อยเยอะ เขาก็เลยคายมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เป็นหูช้างด่างเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีน้ำเนี่ย มันจะซึมออกมาตามขอบใบตรงนี้ฮะ นี่คือน้ำที่ที่เขาคายออกมานะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูต้นต้นเล็กนะฮะ เนี่ยต้นเล็ก ต้นเล็กนี่ไม่ค่อยแฉะมากนะฮะ ก็จะมีน้ำซึมออกมาตามขอบนิดนึงนะครับ นะฮะ สวนเพชรเจ็ดสีก็ อันนี้ก็มีมีใบมีใบบนนิดนึงนะฮะ เนี่ย นี่คือวิธีสังเกตง่ายๆนะครับ ว่าเราต้นไม้ของเราคายน้ำยังไงนะครับ แล้วก็เราลดแฉะไหมนะครับนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ